ครับผมจากสหัสสติกเกอร์จะมาแนะนำการ Copy แบบ sheet นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ เราขึ้นวัสดุแผ่นแรกก่อนแล้วก็ สั่งตัด ดูการสั่งตัดนะครับ โอเค พอตัดแผ่นแรกเสร็จแล้วครับ ก็คือไปที่ continue คือหมายเลขหนึ่ง อ่า ยกลูกล้อขึ้นครับ ทีนี้เราก็ใส่แผ่นที่สอง โลหนึ่ง จะตั้งเหมือนแผ่นแรกเลยนะครับ กด copy อ่า media change นี่ก็คือให้เปิดเป็น on นะครับ แล้วก็ number เราก็เลือก copy ว่าจะเอากี่ copy กดเลขสอง กดจำนวน อ่า แล้วก็กด อี เอส ซี ออกครับ enter อ่าก็จะขึ้นหน้า copy mode check media นะครับ อ่าทีนี้เราก็ปลดลูกล้อ ขึ้น อ่าแล้วเราก็ใส่แผ่นที่สาม อ่าทีนี้จะจะเช็คอ่าอ่าน Mark Sensor โดยอัตโนมัติแล้ว ตั้งแต่แผ่นที่สามขึ้นไป โดยที่เราไม่ต้องเลื่อนมาที่ mark ตัวแรกแล้ว ฝากติดตามคลิปดีๆจากบริษัทสหัสสติกเกอร์ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ